จะมารีวิวสกูตเตอร์ใหม่
สกูตเตอร์มาให้เอาเปิดดูครับเปิดออกมาดิเทลงไปวางลงไป โอ้ จับเทมา โอ้ยระวังโดนขาเอา ดึงกล่องไปครับดึงกล่องไปเลย โอ้โห สกูตเตอร์
อันใหญ่ใช่วะ
อันใหญ่แท้เนาะ โอ้โหเอาแกะไอ้เม็ดบีดออกมา ฉีกมาเลยครับ
บาดึงถุงไปได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องทำเอง ทำท่าว้าวกว่านี้
ไป ก่อน
อ้าวเดี๋ยวดูแกะมาดู
แล้วก็ได้สกูตเตอร์สีชมพูแล้วนะคะ
โอ้สกูตเตอร์ใบสีชมพูเนี่ยนะ เย็นนี้ก็ได้เล่นใช่ไหมครับ เอาเลย
อุ๊ย
บ๊ายบายครับ สวยไหม
อันนี้ด้วยสวยค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ยืนได้ด้วย